เหมือนเดิมใช่ไหม
นะครับใช่ครับ
หวานหวาน
เป็นไงครับ
หวานครับอุ้ยหวานเจี๊ยบเลย นี่เรื่องจริงเนี่ยนี่ไม่ได้พูดเลยเนี่ย
หวานแบบมีนมน้ำนมไหม
พอ
แมนเลียเอ
ใช่ครับแต่พอไปต้มเนี่ยความหวานก็จะ
ลองเบิ่งตอนนี้ก็ได้เอ้า <laughs>
ต้มแล้วเหมือนนม
หวานนี่เลียรอกระดอกกระเดีย <laughs> ผมก็เพิ่งรู้วันนี้แหละครับผม <laughs> ต้นเมลอนเก็บไว้แค่ ต้นละลูก
ใช่ครับ
ต้นละลูกนะครับต้นละลูก
ต้นละลูกดี
แต่ว่าตอนแรกเอาไว้3แล้วก็คัดออกให้เหลือลูกเดียว
ๆเอาลูกที่สมบูรณ์ที่สุดครับ
ครับ
มีความสุขฮะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติฮะแล้วเราก็อายุมากแล้วฮะ มาอยู่กับต้นผลไม้อะไรเนี่ยรู้สึกมันดูแล้วสดชื่นดีฮะ
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับมื้อนี้บังเอิญมาผ่านมาถนนสายโนนไทยขามสแกแสงนะครับมาเห็น สวนเมลอนมาเห็นฟาร์มเมลอนณรงค์ฟาร์มอยู่ข้างทางซึ่งบรรยากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวบ่คิดว่าสิสามารถเฮ็ดสวนจั่งซี้ได้นะครับเฮาเลยสิไปสอบถามเบิ่งว่ามันสามารถเฮ็ดได้แล้วประสบความสำเร็จ อย่างที่วางแผนไว้บ่หรือว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวสิได้รู้กันครับ ธุรกิจอย่างอื่นตอนแรกทำอะไรอยู่ครับ
เนี่ยคุณพ่อก็คือมีโรงงานอยู่ที่กรุงเทพครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่แต่เป็นว่าเรามีพื้นที่ตรงนี้ก็เลยมาทำโรงงานตรงนี้ด้วยแล้วพอดีพื้นที่นี้เหลือก็เลยลอง
แล้ว
test ปลูกเมลอนดู
อืม
ครับ
ชอบ ทำการเกษตรหรือยังไงครับคุณถึงได้มาทำตอนแรกถึง
ตอนแรกคือคุณพ่อชอบกินเมลอนมาก่อนมากกว่าก็เลยลองเราเห็นเขาปลูกกันเนาะเราก็เลยลองปลูกดู
อ๋อ
ไปลองพอไปญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยไปทานแล้วติดใจเลย
อ๋อครับ
<laughs> ก็เลยมาลองปลูกดู
จะลองเยอะนะมีข้าวโพดกินผัก
ไปเที่ยวไปทานแล้วรู้สึกว่าคุณภาพดีมากฮะ
อืม
อร่อยแล้วผมก็เลยชอบฮะ นะ
ก็เลยมาทดลองปลูก
ฮะมันทดลองปลูกฮะ
ครับแล้วนี่เราคิดยังไงถึงได้เริ่มดำเนินการเป็นธุรปลูกขายเป็นกิจการลักษณะ
เริ่มแล้วก็ พอจากนู้นมาเสร็จปุ๊บเราเห็นแล้วชอบก็ไปดูต่างๆหลายที่ใช่ไหม
ครับ
ดูที่ต่างๆว่าที่ไหนเขาปลูกอะไรบ้างทำยังไงบ้างก็ไปศึกษาเรียนรู้แล้วลูกชายก็จะเป็นคนดูแล
อืม
ผมก็จะเป็นคนไปขายส่วนมาก นะฮะ
ถือว่าตอนนี้มีประสบความสำเร็จที่ขายได้แล้วมีเมลอนมีอะไรบ้างนะครับที่ร้านเราที่
ก็
ก็จริงๆตอนนี้ก็จะมีเมลอนกับมะขามเทศ
ทำอยู่
เพราะว่านะครับแต่ตอนนี้ก็เรากำลังลองปลูกฝรั่งด้วยแต่ว่าอีกน่าจะภายในปีนี้นะครับฝรั่งออกแน่นอนนะครับฝรั่ง
อืม
เป็นฝรั่งไส้แดงของไต้หวันของเป่าสือครับ
เม
ใช่
เมลอนก็คือตอนนี้ก็
เมลอนก็ปลูกไปเรื่อยๆตาม step มันเพราะว่าก็คือเมลอนเนี่ยคือมันปลูกได้ทั้งปีก็คือ 3 เดือนเก็บได้รอบหนึ่ง
เอาเหรอ
ก็คือเมลอนเนี่ยปลูกได้ทั้งปีอยู่แล้วครับผม อันนี้จะเป็น ข้าวโพด
ฮะ
ทานทาน
อันนี้ทานได้เลยไม่มีสาร
ทานได้เลยครับ
อ๋อข้าวโพดทานสด
พิษ
ใช่ครับ
ข้าวโพดกินสดอ๋อครับอันนี้ทดลองอยู่ใช่ไหม
ใช่อันนี้ทานสดได้เลยครับ
ฮะทดลองอยู่ฮะ
ใช่ ครับ ครับ
อันนี้เดี๋ยว
ก็เป็นแบบสองสีครับ
เออสีสวยอะ
อืมอ๋อปกติมันมีขาวกับเหลืองเนาะอันนี้ผสม
ครับ
สีผสมอ๋อ
ฮะ
ข้าวโพดทำสดกินสด
อันนี้อยู่ในขั้นระหว่างทดลองเนาะเพื่อที่จะขยาย
ฮะ คุณนะลองดูได้เลย
แล้ว นึกยังไงผมถามอย่างนี้ ส่วนใหญ่ คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานก็จะขยายฐานด้านโรงงานแล้วทำไมจึงได้คิดมาเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับด้านการเกษตร
ครับคือว่าโรงงานเนี่ย เราก็ที่นี่ก็มีสร้างโรงงานเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วที่กรุงเทพเรามาผลิตที่นี่ด้วยแล้วเห็นที่ว่างเปล่าเราก็เยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราก็มาหาแล้วลองทำเกษตรดูฮะ
อืมแล้ว
นะ ดูแล้วต้ม
แล้ว
ต้มได้ครับ
ความแตกต่างระหว่างการทำเกษตรกับทำโรงงานมันต่างกันยังไงครับมันตรงไหน
โอ้ต่างกันเยอะเลย เพราะเกษตรเนี่ยรายได้จะต่ำมากเลย
ครับ
เพราะว่าทำโรงงานเราทำมานานเนี่ยตัวเลขมันจะสูงอะฮะ
ครับ
เพราะเกษตรก็ทำไปเรื่อยๆอยู่ระหว่าง ทดลองบ้างทำจริงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่ได้ จากการเกษตรนอกเหนือจากผลผลิตแล้วมันคืออะไรถึงได้ยังเลือกที่จะทำการเกษตรที่จะขยายฐานด้านการเกษตรอยู่ครับ
โอ้เพราะยังเราก็อายุมากใช่ไหมอากาศที่นี่ก็ดี ใช่ไหมเราก็มาทำเกษตรเราก็คิดว่า เออมันก็เป็นจุดเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำอะครับนะ
เราหรือว่ามันมีความสุขไหมครับกับการได้
มีฮะมันมีความสุขฮะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติฮะแล้วเราก็อายุมากแล้วฮะ มาอยู่กับต้นผลไม้อะไรเนี่ยรู้สึกมันดูแล้วสดชื่นดีฮะ
ครับ
ครับอย่างนี้ก็ตัดได้นะครับ ตัดนี้กันเลยครับ
มาผมลองหน่อยครับใน
ได้เลยครับ
อันนี้ตัด
แล้วเวลาตัดตรงนี้ครับก็คือบางทีเขาชอบให้ขั้วสวยๆเขาตัดตรงนี้ครับ
อ๋อยาวๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเราต้องลองอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับจับไว้เผื่อครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับวิธีการตัดเรา
ครับ
ต้องตัดตรงตัดเฉียงตัดอะไรไหม
ไม่มีครับตัดได้เลย
อ๋อเราตัดได้เลยแล้วนี่ยอดมันไปไหนครับนี่
ยอดอยู่ที่มันหมายถึงยอด
หมายถึงยอดต่ออย่างนี้เขา
เอาตัดทิ้งครับตัดทิ้งเพราะไม่งั้นมันจะแย่งอาหารครับก็คือเราไว้ช่วงนี้เราก็ตัดทิ้งเลย
ตัดที่ อืมตัดทิ้งก็
ครับ
ที่เหลือก็ให้เหลือแค่มันไม่มีลูกเลยนะครับมีลูกเดียวใช่ไหม
อ่ามันมีหลายลูกแต่เราเลือกที่ดีที่สุดก็คือเราไว้สามลูกครับ
อ๋อต่อต้น
ก็เราค่อยมาคัดอีกทีเหลือหนึ่งลูกก็คือเราจะคัดให้มันเหลือลูกเดียวสุดท้ายเนี่ยแหละครับ
อ๋อ อ๋อก็คือตอนแรกเอาไว้สามต้นก่อน
ไว้ประมาณสามสี่ลูกคือเราผสมมือเนาะเราก็ผสมทั้งสามสี่ลูกให้ติดก่อนแล้วมาคัดผลที่สมบูรณ์ที่สุดเก็บไว้ลูกเดียวครับ
แล้ว ครับแล้ววิธีการตัดก็ตัดได้ปกติอันนี้เราต้องแกะ
ครับแล้วเราก็ แล้วเราก็ตัดตรงนี้ออกเลยก็ได้ครับมันมีติดไว้
ต้อง
เดี๋ยวออกไปเลยก็ได้ครับ
อ๋อออกเลยเนาะ
อันนี้เรา mark หนังยางไว้อยู่ว่าเออช่วงวันนี้ถึงวันนี้เราใช้สีเหลืองนะสีแดงบ้างสีเขียวบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อเอายางเป็นสัญลักษณ์ของ
ใช่ครับ mark เป็นวันที่
เพื่อที่มาร์กวันที่ผสมพันธุ์
ใช่ครับ เพราะบางทีถ้าเกิดเราไม่ทำ mark ไว้เนี่ยถึงเวลาบางทีมันสุกเกินไปอย่างเงี้ย
อืม
เนื้อมันก็จะเละบางทีถ้าเกิดว่ายังไม่สุกมันก็จะเหม็นเขียวอีกก็คือ mark ไว้แล้วจดบันทึกไว้ครับ
ครับโดยใช้เส้นยางเป็นตัว mark เพื่อลด
หนังยางใช่
เพื่อความสะดวก
แล้วบางที่คือเขาจะติดป้าย tag เนาะแบบว่าคิดว่าหนังยางน่าจะสะดวกกว่า
อ่า อ๋อก็เลยว่าหนังยางสีนี้อยู่ในโรงนี้คือวันนี้แหละที่เรามาดำเนินการ
ครับ อยู่ ใช่ครับประมาณช่วง
แล้วมันมีสองเส้นด้วยนะ
สองเส้นก็คือบวกเพิ่มอีกประมาณ 4 วันอะไรเงี้ยครับ
อ๋อต่อจาก
ก็คือเราจะมีแดงเหลืองเขียวเนาะแล้วก็แดงสองเส้นเหลืองสองเส้นครับค่อยๆเพิ่มวันไปเรื่อยเพราะบางทีบางต้น
อันนี้ 4 วัน
มันผสมเสร็จไม่ทันกัน
อันนี้ต้องเอาเก็บ
ผมก็เพิ่งรู้วันนี้แหละครับผม <laughs> ต้นเมลอนเก็บไว้แค่ ต้นละลูก
ใช่ครับ
ต้นละลูกนะครับต้นละลูก
ต้นละลูกจะดี
แต่ว่าตอนแรกเอาไว้3แล้วก็คัดออกให้เหลือลูกเดียว
เอาลูกที่สมบูรณ์ที่สุดครับ
ครับ โอเค
ช่วงอย่างมากสุดก็มันแล้วแต่พันธุ์ครับบางพันธุ์ก็12ถึง16บางพันธุ์ก็ตั้งแต่14ถึง18
อ๋อ
ครับผมขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ในการปลูกด้วย
ครับ
ครับ
ปกติอายุเก็บเกี่ยวมันนับตั้งแต่วันปลูกเลยกี่วันครับ
ถ้าเกิดนับตั้งแต่การปลูกเลยตั้งแต่78ถึง85วันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์บางถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดเรานับง่ายๆเราจะนับ หลังจากผสมเกสรเป็นหลักครับ
อ๋อก็คือนับเริ่มต้นผสมเกสรเป็นหลัก
ใช่ครับ
หลังจาก
ให้ชัวร์สุดคือหลังผสมเกสรหลังผสมเกสรตั้งแต่35ถึง45วันแล้วแต่สายพันธุ์เนี่ยครับนี่จะเป็นต้นอ่อนอันนี้ครับนี่คือมันจะมีอ่อนอยู่ตอนแรกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
กี่ อ๋อ
อืม
มันจะเป็นแบบนี้เก็บไว้สัก3-4ผลอย่างเงี้ยเนี่ยมันมาติดข้างล่างเนี่ยเกสรเนี่ย
อืม
ครับ
เก็บไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาคัดออกทีหลัง
เข้ามาคัดออก
อันนี้เป็นหน่อ ต้นหนึ่งคือเราคัดออกแล้วต้นเดียวคือถ้าได้ลูกเดียวแล้ว มันเก็บได้อีกไหม
ไม่ครับก็ต้องถอนทิ้งเลยครับเพราะว่ามันก็จะ
คือตอนทิ้งเลย ก็คือต้นเดียวได้แค่ลูกเดียวเท่านั้น
ใช่ครับต่อรอบนะครับ ถ้าเกิดรอบใหม่ก็คือปลูกใหม่ ครับ
โอ้ลำบากเหมือนกันเนาะกว่าจะได้แต่ละลูก สมราคาอยู่ด้วยนี่เนาะ
ก็มันก็ รอบมันก็ทำยากอยู่เหมือนกันแหละครับ
ครับ
ครับมันจะร้อนวันนี้ดีครับแดดไม่ค่อยมี
ไม่น่าเชื่อว่ามัน
ไปดูสต็อกไหม
ร้อนร้อนร้อนอย่างนี้มันยังได้เนาะผม
หมายถึง ไม่มีทัวร์ลง
ช่วงนี้
ครับ
ใช่ครับช่วงนี้โควิดด้วยก็ไม่เขาก็ไม่ได้เปิดให้เกษตรกรไปเข้าไปขาย
ครับ ก็ แต่ก่อนคือเราวางแผนไว้ยังไงครับที่ว่า ก่อนที่โควิดจะมาเราวางแผนไป ว่าจะไปขายที่ไหนยังไง
ก็ตอนแรกก็คือส่วนใหญ่ตอนนี้เราเช่าพื้นที่ขายที่ ในสุวรรณนะครับก็คือเขาเกษตรกร เช่าพื้นที่ไว้
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับไปปลูกก็คือขายแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทีนี้พอโควิดมาก็คือไม่มีเข้าพื้นที่ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือเราก็ขายออนไลน์กับขายหน้าฟาร์มอย่างเดียวตอนนี้
อ๋อก็คือปรับกลยุทธ์เพิ่มขึ้นโดยการ ขายออนไลน์
ใช่ครับนี่ขายออนไลน์ครับ
อันนี้พ่นอะไร
อันนี้พ่นน้ำเปล่าครับ เพราะว่ามันต้องลดประมาณ4 เที่ยวต่อวันนะขึ้นอยู่กับอากาศ นี่ครับต้นกล้า
เนาะ
มีแค่นี้เหรอ
อันนี้นะครับลงเพิ่งลงไปด้วยครับข้างหลังแต่ว่าคือมันเป็นต้นที่เราไม่ค่อยได้ปลูก
อืม
พอเอ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นต้นเทียนเนาะเราก็ปลูกไม่เยอะเราปลูกแล้วหลัง
อันนั้นกี่วันละ
อันนั้นประมาณ
ครับหลังจากที่เฮาได้ไปสอบถามพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มแล้วถึงได้ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ด โรงงานผลิตอะไรส่งออกต่างประเทศนะครับแล้วก็มีความชอบในการเฮ็ดการเกษตรก็เลยขยายฐานมาเฮ็ดด้านการเกษตรหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นสวนเมลอนสวน แตงโมข้าวโพดแล้วก็ บักสีดาหรือแม้แต่มะเขือเทศนะครับถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งซึ่งสิ่งที่ได้จากการเฮ็ดการเกษตรที่เจ้าของฟาร์มเพิ่นบอกมาก็คือความสุขครับซึ่งหาได้ในวัยที่สำหรับคนที่วัยสูงอายุถือว่าเป็นตัวอย่าง ให้หลายๆคนที่กำลังมองหาแนวเฮ็ดสามารถเอาไปเป็นแบบอย่างได้นะครับ เป็นเราได้บ่นี่เพิ่น
นี่แหละครับ
เดี๋ยวเบิ่งกันแม่เนาะเอาไปแค่ เอาต่อท้ายเลยเนาะ โอ้ยก็มีแค่เดินหน้าถอยหลังเด้ ไป ครับมีรถให้ขี่พร้อมหมดแล้ว เย็นสบาย
อันนี้กินสดได้ครับ
โอ้ย
เออ
อันนี้ก็เหลือให้ต้นละฝักเหมือนเดิมใช่ไหม
เอาเลย
แล้วครับใช่ครับ
หวานหวาน
เป็นไงครับ
หวานครับอุ้ยหวานเจี๊ยบเลย นี่เรื่องจริงเนี่ยนี่ไม่ได้พูดเลยเนี่ย
หวานแบบมีนมน้ำนมไหม
พอ
แมนเลียเอ
ใช่ครับแต่พอไปต้มเนี่ยความหวานก็จะ
ลองเบิ่งตอนนี้ก็ได้เอ้า <laughs>
ต้มแล้วรสชาติเป็นไง
เดี๋ยวได้
หวานกว่า
ก็หวานนมๆครับ
หวานกว่าที่ของราชสวรรค์
อีกทีขออีกสักคำผมไม่เชื่อ
เหมือนนม
หวานอีหลีหรอกระดอกกระเดีย
อีกทีใส่ไม่ทัน
<laughs> น้ำตาลขึ้นมันวะ
อีก
ยังไม่ซื้อเลย
รถมาป่ะ
มาพร้อมกันนะ
อ๋อ
มาพร้อมกัน
เอามา อันนี้อะไรเนาะนี่
กิ่งไม้บาท
เลมอนปั่นใช่ไหมครับ
เป็นน้ำ